สวัสดีครับเพื่อนๆ แกะกล่อง Phoenix Next ครั้งแรกครับ ปกติเพื่อนๆที่ติดตามผมก็จะทราบกันดีว่าผมปกติจะไม่ได้สั่ง อะไรสักเท่าไหร่นะครับ ดูสภาพฮะนี่ <laughs> นะครับ ก็ลองดูครับวันนี้ ลองดูครับ ฟ้าบ โอ้โห ไม่ต้องใช้กรรไกรเลยทีเดียวนี่ครับ นี่แปะเทปมาอย่างนี้ แปะเทปมาอย่างนี้ แน่นหนาเหลือเกิน แน่นหนาเหลือเกิน ประชดนะครับ <laughs> แน่นหนามาก แต่ข้างในโอเคอยู่ ข้างในโอเคอยู่ครับ นี่ห่อมาดีอยู่ นี่ครับ ห่อมาโอเคอยู่ ข้างในโอเคอยู่ นะครับ ของที่สั่ง 1 2 3 4 5 6 7 โอเค ถูกต้องนะครับ เอกสารถูกต้อง มาครับ มา ฟ้าบ ห่อมาดีครับ อันนี้เนี่ย ผมพยายามหาซื้อที่ร้าน นะครับ ส่วนมากไม่มี ไปดูที่ Pop Up Store นะครับ ของเขาเอง ขาดเล่มหนึ่ง นะครับ ก็เลย สั่งเว็บ ของ Shopee นะครับ อันนี้สั่งผ่าน Shopee เนาะ ครับ เลยจึงเป็นที่มาของ Phoenix ครั้งแรก โอ้โห ห่อดีนะ อันแรกครับ นี่เลยครับ นี่ เล่ม5 เล่ม6 เล่ม3 นะครับ อีก1แพ็คครับ เต้นเต้นเต้น พอดีมาก <laughs> แกะเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะครับ บอกก่อนว่าจริงๆอ่ะ เรื่องนี้ 18 บวกนะครับ แต่ว่าทำไมถึงซื้อ ถามว่าทำไมถึงซื้อ คือเคยไปอ่าน อยู่ดี ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ได้มีโอกาสไปอ่านใน ออนไลน์ เรียกว่าอะไร เรียกว่าอ่านเถื่อน แปลเถื่อนนะครับ แล้วก็ เหมือนพอมีลิขสิทธิ์แล้วเขาก็เลยหยุดแปล ก็เลยหามาอ่านต่อครับ นี่คือเล่มหนึ่ง นี่ครับ ดันเจี้ยนลับฉบับเลิฟ เล่มหนึ่ง โดยเกนเซ ซาฮาระนะครับ เรื่องต้นฉบับโดยมินคังสกี้ <laughs> ออกแบบตัวละครโดยโอซานาอินะครับชื่อโคตรเท่เลย 18 บวกนะครับของ Phoenix สภาพรูปเล่มที่ได้มาก็โอเคอยู่นะครับสำหรับเล่มหนึ่งเนี่ยมีโปสการ์ดมาให้ด้วยคว่ำหน้าไว้ นะครับ เล่ม2ครับเล่ม2ไม่มีโปสการ์ดนี่ ขอบยุบนิดหน่อยนี่ครับ นี่คือ สิ่งที่ผมกังวล นะครับว่าเวลาสั่งออนไลน์ก็จะเป็นแบบนี้ครับ คือเราไม่สามารถเลือกเล่มได้บางทีผมเห็นยุบอย่างเงี้ยผมอาจจะไม่ซื้อไงผมอาจจะไปซื้อ ถ้าแบบไปซื้อหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยป่ะผมก็จะเดินไปซื้อร้านอื่นหรือไม่ก็อาจจะตัดใจยังไม่ซื้อนะครับนี่สภาพนี่คือจ่ายราคาเต็ม มือหนึ่งนะเสียค่าส่งด้วยแต่ว่ามี คือถ้าสำหรับบางคนอาจจะแบบคิดว่าเอ้ยไม่ได้ซีเรียสอะไรได้หมดอะไรเงี้ยแต่เพื่อนๆอย่าลืมนะเนี่ยเล่มละ175 บาทนะครับแล้วได้สภาพแบบนี้ ถามว่าถ้ามันมีสภาพอื่นให้เลือกแล้วมันดีกว่าก็ต้องอยากได้สภาพที่ดีที่สุดถูกต้องไหมครับนี่คือเล่ม2นะครับ ต่อมาเล่ม3ครับเล่ม3มีโปสการ์ดแต่เขาคว่ำหน้าไว้แล้วก็อยู่ในซีลเล่ม3สภาพโอเคดีนะครับปกติดีไม่มีปัญหาอะไรเล่ม3นะครับ เล่ม4ครับ เล่ม4เป็นเหมือนเล่ม2ก็คือเหมือนโดนกระแทกมารู้สึกว่า กระแทกทรงเดียวกับ เล่ม2นะครับดูกันดิ นี่ครับเห็นไหมครับใช่นี่ โดนกระแทกมาทรงเดียวกับเล่ม2เหมือนกับ ห่อแล้ว โดนกระแทกมาทีหลังนะครับคิดว่าแบบนั้นนี่ เล่ม2กับเล่ม4ก็จะยุบตำแหน่งเดียวกันเนี่ยครับเนี่ย นะ เห็นไหมครับไม่แน่ใจ แล้วก็เล่ม4ก็จะงอนิดหน่อยโอเค ต่อมาเล่ม5ครับ เล่ม5นี่โค้งนิดหน่อยไม่ใช่ปัญหาไม่มีอะไรเล่ม5โอเค นะครับเล่ม6อันนี้โอเคอยู่นะครับนี่ไม่มีโปสการ์ดแถมส่วนเล่ม7นี่คือที่กังวลอยู่นะครับเพราะมันอยู่ฝั่งเดียวกันกับเล่ม2กับเล่ม4เมื่อกี้ที่มันเอียงแต่นี่เอียงนิดหน่อยนะครับบุบนิดหน่อยเหมือนโดนกระแทกมาแหละแต่อาจจะเป็น จังหวะที่โดนน้อยหรือโดนเบา นะครับประมาณนี้นี่ครับเรื่องราวของดันเจี้ยนลับฉบับเลิฟที่ผมเคยอ่านมาเนี่ย นะครับก็คือพระเอกเราเนี่ย ไปต่างโลกประมาณนี้แล้วก็เข้าไปในดันเจี้ยนแล้วก็เจอ พวกแก๊งสาวๆเนี่ยแล้วก็ up level โดยการ เขาไม่ได้เรียกว่า NTR หรอกแต่ผมใช้คำว่า NTR แล้วกันนะครับ จริงๆ NTR มันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะครับแต่ว่าก็เป็นอันที่รู้กันใช้คำว่า NTR แล้วกันพอ NTR ปุ๊บจะได้เลเวลเพิ่มขึ้นนะครับก็อย่างที่บอกมัน <laughs> เป็นนิยายมันเป็นมังงะมันเป็นโลกแฟนตาซีอะเนาะนะครับนี่ เล่ม2จะอ่านได้โซเฮคือพระเอกนะครับโซเฮตัดสินใจเข้าพิชิตดันเจี้ยนขนาดยักษ์ที่โผล่มาใต้บ้านเขายังไม่มีปี่มีขลุ่ยทว่าดันเจี้ยนดังกล่าวกลับแตกต่างจากที่ไหนๆเพราะโซเฮก็คือพระเอกของเราจะแข็งแกร่งขึ้นได้จากการทำเรื่องอย่างว่า เพื่อเพิ่มค่า LV คือค่า Love นะครับเขาจึงใช้ไอเทมที่เจอในดันเจี้ยนเพื่อค้นคว้า เพื่อคว้าใจอาจารย์สาวแต่ความดันแตกอาจารย์รู้เรื่องดันเจี้ยนเข้าเสียได้นะครับ นี่ เล่ม3อ่านไม่ได้ เล่ม4นี่ครับ ตัวเขาผู้เขาท้าทายจะแข็งแกร่งขึ้นตามจำนวนครั้ง ประมาณนี้ก็จะ up level หน้าปกเนี่ยไม่ค่อย สื่อในเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่นะครับเป็นหน้าปกสาวๆนะครับเล่ม6เล่ม7เล่ม7เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะถึงตอนที่ผมอ่านในออนไลน์พอดีจริงๆถ้าผมจะอ่านต่อก็คือ อ่านต่อเล่ม8นะครับแต่ว่าเล่ม8ยังไม่ออกก็เลยคิดว่า ซื้อเก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าเรียงสันความสูงก็ จะไม่เท่ากันสักเท่าไหร่นะครับเหมือนเล่ม4จะสูงกว่าชาวบ้านนี่ครับนี่นะ ประมาณนี้ นี่คือ สั่ง Phoenix Next ครั้งแรกนะครับโดยตามปกติแล้วจะซื้อที่ร้านมากกว่านะครับก่อนหน้านี้ร้านนายอินเขามีแบบซื้อลด 20% ใช่ไหมมังงะลด 20% โคตรโหดปกติก็จะรอเวลานั้นนะครับแต่ว่าช่วงหลังนี้ ของนายอินเนี่ยโปรโมชั่นลด 20% เนี่ยไม่มีแล้วเป็นลดหนังสือธรรมดาที่ไม่ใช่หนังสือมังงะก็เลยไม่ได้ซื้อเลย นะครับยังไงก็ เขาคงไม่รู้ดิมังงะได้เปอร์เซ็นต์น้อยเหรอผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็แล้วแต่เขาแต่ก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาส นำโปรโมชั่นนี้กลับมานะครับซื้อ มังงะแล้วร่วมลด 20% ด้วยผมก็จะไปซื้อหน้าร้านเหมือนเดิมนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับนี่แกะกล่องนะฮะ Phoenix Next ครับผมไปแล้วครับครั้งแรกแกะกล่อง Phoenix Next กับดันเจี้ยนลับฉบับ Love นะครับ ฝาก Jookkui Channel ฝาก จัดหนักมังงะ by Jookkui ด้วยครับแล้วก็ย้อนไปดูคลิปก่อนๆหน้านี้ได้นะครับไปแล้วครับ ไม่กล้ารีวิวครับพูดแค่นี้แล้วกัน <laughs> ลองไปหาดูครับสวัสดีครับ